นะอ่ะ
อ่ะไปไหนต่อ
อืม
ไอติมเสนอวันนอเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีก็เสนอไปนะครับเพราะว่า
อ่า
เอ่ออาจารย์วันนอก็ผมเข้าใจว่าผมดูจาก Facebook พี่บุญยอดที่เขาส่งมา
อืม
เอ่อวันนอเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเสนอเป็นญัตติด่วนเนี่ยเขาจะระงับญัตติทั้งหมดไปก่อน
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เอาเรื่องนี้
ครับ
ข้ามมาเลยแต่ในคำสั่งที่ออกมามันไม่ได้มีอย่างนั้นนะ
อืม อืม
มันกลับกลายเป็นว่าก็พิจารณาวาระอื่นไปก่อน
อืม
จนถึงญัตติด่วนอย่างนั้นมันไม่ด่วนนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีการเสนอขอเลื่อนญัตติหรือเปล่าในการประชุมวันพรุ่งนี้
อืม พรุ่งนี้เนี่ยนะเอ่อ เราเรามองภาพไว้ก่อนได้เลยว่า
อ่า
มันไม่ราบเรียบแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะเอ่อสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะเปิดเกมแบบนี้แหละ
อ่าป่วนก่อนเลยอืม
อ่าเปิดเกมป่วนแบบนี้สสภูมิใจไทยก็ต้องลุกขึ้นมาตอบโต้
อ่า ใช่
แล้วก็ป้องกันเพื่อให้การโหวตนายกเนี่ยเป็นไปด้วยความ
ครับ
ราบรื่นที่สุด
ใช่
นะ
ครับแต่บังเอิญมันอย่างนี้ไงคือประธานสภาผู้แทนราษฎรวันพรุ่งนี้
เอ่อ อืม
อาจารย์วันนอร์ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยก็จริง
อืม
แต่ได้เป็นประธานเพราะพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับส่วนอีกสองท่านไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยจับตาดูให้ดีก็แล้วกันว่าการทำหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของวันนอร์ก็ตามแล้วก็ของอีกสองคนนั่นก็ตามผมนี่จำชื่อไม่ได้เลยนะเพราะพรรคนี้เขาเปลี่ยนแปลงบ่อย
อืม ครับฉลาดขามช่วงกับ
เหรอ
อ่าชัยยาพรหมมา
อ๋ออ๋ออ๋อพี่หลาดมาแล้วเหรออ๋อ
อ่า
การทำหน้าที่ของประธานในที่ประชุมซึ่งผมเข้าใจว่าต้องเป็นวันนอร์ก่อนอันดับแรกเนี่ยนะครับ
อืมอืม
จะทำหน้าที่เอียงไหม จะเอนนิดนึงไหม
อืม อืม
หรือว่าจะเอาตามระเบียบวาระต่างๆที่ชัดเจนเลยถ้าเกิดวันนอร์สุภาพบุรุษพอต้อง ทำตามระเบียบวาระการประชุมอย่างเคร่งครัดนะครับไม่งั้นเนี่ยภาพที่ออกไปทั่วโลกเนี่ยอาจารย์วันนอร์จะเสียคนตอนแก่ได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งคงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งนะเดาเอาแต่ป่วนแน่นอนพรุ่งนี้ป่วนแน่นอนนะครับยังไงเพื่อไทยก็ต้องป่วนแล้วภูมิใจไทยก็คงไม่ยอมแต่จะมีสรรพกำลังจากพรรคประชาชนมาช่วยสนับสนุนหรือเปล่า
ครับ อืม
เดี๋ยวติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ถ่ายทอดปะ
น่าน่าจะมีถ่ายถ่ายอย่างน้อยก็ทีวีสภานั่นแหละ
ไม่ไม่ของเราอะของเราอะ
ถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้วเนี่ยเราดูถ่ายเฉพาะวาระที่มันเข้าเรื่องนายกปุ๊บเรายิงสดได้เลย
เอาถ่ายอยู่แล้วโอเค เอาง่ายๆมันมันตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละอ่า
เออนะ